สนับสนุนโดย ใหม่ ยาสีฟัน SYSTEMA สูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์ป้องกันจุดขาว ปิดจุดเสี่ยงฟันผุ
สิ่งที่จะได้เห็นกับ Systema Playing Forward ในตอนนี้ หลังผ่านพ้นคิวอัดของเจมส์จิ แต่ละคนยังคงเตรียมพร้อมเข้าห้องอัดด้วยวิธีการต่างๆ
ไปช่วยพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อไม่เอา
และแล้วก็ถึงเวลาของจันจรัส
โอเคใช่ไหม เปิดซิงส่งมาร้องเพลงรัก กันหน่อยสิ่งที่คุณเฝ้าคอย ผมเข้าไม่ถูกอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
มันไม่ง่ายเลยนะ มัน ดนตรีมัน
นั่งนี่มาพี่มาเจมส์นั่งนี่มา
มันตื่นเต้นอ่ะมันไม่เหมือนตอนที่บอกว่าเราร้องมีแค่คนสองคนบอกช่วยร้องหน่อยได้ปะ
เฮ้ยไม่ได้ปิ๊ก
ไม่
แหม
เดี๋ยวช่วยขึ้นได้เดี๋ยวช่วย
โอเคขึ้น
ลองช่วยหน่อยลองช่วยไกลพี่ปิ๊กหน่อยลองไกลพี่ปิ๊กหน่อย งั้นเจมส์อยู่นี่นะครับพี่อยู่ฝั่งนู้นนะ
ได้
Thank you มันไม่ง่ายเนาะมันค่อนข้างตื่นเต้นมันไม่รู้จะเข้าตรงไหนเลยฮะเราไม่มีพื้นฐานทางด้านนี้คิดว่ายากมากครับ
ขอบคุณนะครับที่ใจ โอเคใช่ไหม เปิดสิ่งส่งมาร้องเพลง
รักกันหน่อย
ไม่ค่อยได้
แต่พี่หา
ผมไม่รอดว่ะ
ก็พี่ปิ๊กไม่ทำการบ้าน หนูให้การบ้านพี่ปิ๊กไปฝึก
เดี๋ยวคุยกันแป๊บนึงดีกว่า
โอเคได้
มันเหมือนไม่ใช่ทางเราอ่ะ ขอโทษจริง
เมื่อสิ่งที่คาดไว้ไม่เป็นผลก็ถึงเวลาที่ลูกเจมส์ต้องช่วยพ่อจันซะแล้ว
มันไม่รอดอ่ะ คือมัน
คนเยอะ
เต้นอ่ะยกมือเย็นหมดเลย
คนเยอะ
แล้วไม่อยากให้เขาเสียเวลาด้วยอ่ะ
ไม่หรอกไม่จริงๆแล้วพี่ร้องได้เพราะว่ามันไม่ยากตรงที่ว่ามันเจาะทีละอันอยู่แล้ว เจาะทีละอันทีละอัน
ใจมันเต้นมากแล้วก็
ต้องลอง
ไม่สงสารครูไงเขาเจอเจมส์ทำดีมาก
ดีที่ไหน
แล้วก็แบบพอมันมาถึงคิวเราแล้ว
ไม่คิดเยอะพี่
หรือว่าเราข้ามไปก่อนได้ไหมขอตัดสินใจอีกสักคืนได้ไหม
อ่า
หรือว่าแบบจริงๆไม่อยากร้องแล้ว
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ครับพี่เดี๋ยวรอให้เขาย้ายกล้องออกเขารอคนน้อย
มันเหมือนใจหายอ่ะ
ๆไม่ มันไม่ยากพี่เพราะว่าคือเสียงมันปรับได้แล้วไงครับเพราะเสียงพี่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีท่อนแรกค่อยเจาะแล้วก็เอาทีละเหมือนที่พี่ฟังอะทำทีละคำทีละคำอย่างนั้นนะ มันจะง่าย
มันจะ work
มันจะง่ายกว่า ได้เพราะว่านี่เขาขั้นเทพอยู่แล้ว เห็นเขาก็เป็นห่วงครับจริงๆแล้วพี่ปิ๊กเขาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมทำอะไรที่เขาไม่ถนัดเขาก็เครียดมากแบบว่าทำแบบว่าทำไม่ได้แล้วแบบว่าเขาตื่นเต้นเพราะว่าคนเยอะก็เลยเดินออกไปจับมือเขาในมือเย็นเย็นเฉียบเลยนะมือเย็นเฉียบแบบว่าหน้าแบบไม่อยากร้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
การพักเพื่อผ่อนคลายกลายเป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่พ่อจันจะก้าวผ่านพ้นภารกิจครั้งนี้ไปได้หรือไม่ต้องมาติดตามชมสักครู่
จะพูดยังไงให้คนเข้าใจการทำบุญแบบโปรเจกต์ Systema Playing Forward ใน 1 นาที ถ้าจะบอกว่าเป็นงานโปรเจกต์ที่คิดขึ้นมาเพื่อเอาเพลงไปทำเงิน แล้วเอาเงินไปทำบุญ ผลประโยชน์ทั้งหมดเพื่อสนับสนุนโอกาสทางดนตรีให้กับน้องๆ เรื่องราวดีๆที่เพื่อนซี้ชวนแชร์ แล้วเผื่อแผ่มาทำบุญกัน อยากจะแชร์ อยากจะโหลด อยากมีเพลงโปรด แต่อย่าโหลดเพลงผี คลิกอ่านเสร็จแล้วแชร์ต่อให้คนเขารู้กันดีกว่า เนอะเนอะ
เมื่อภารกิจรอบแรกไม่สำเร็จก็ถึงเวลาต้องเพิ่มแรงกระตุ้นกันยกใหญ่
ทั้งคอนโด และรถคันโต
ไม่ต้องเกลียด
ก็พร้อมให้คุณมากมายดูป่านะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วทำไมพอเห็นห้องเห็นสตูดิโอ
ไม่เห็นเป็นไรเลยพี่ปิ๊กก็ไม่ต้องคิดพี่ปิ๊กไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพ พี่ปิ๊กทำบุญ
เราจะถ่วงแล้วไหม
ไม
ทีมงาน่
แล้วเราเหนื่อยเราก็พัก
เยี่ยมเลย
แล้วเราเครียดเราก็ลงว่ายน้ำ
วายน้ำไม่เป็น
เฮ้ย่
<laughs> มีนี่ป่ะมีแบบ ที่มันห่วงยาง
ห่วงยาง เดี๋ยวหนูอยู่ด้วยตลอดเลยตอนพี่ปิ๊กร้องอ่ะดีปะ หรือว่าไม่อยากให้หนูอยู่ด้วย
ดีครับ ต้องอยู่ด้วยต้องอยู่ด้วยครับแล้วพี่เอเขาจะว่าไงอ่ะ
ก็ไม่รู้ดิหนูคุมเอง
โอเคเยี่ยม
เพลงนี้พี่เอกไม่ต้องคุม เดี๋ยวหนูใช้อำนาจในการเป็นคนหัวฟู
เสียงสวย
แรงบุญบวกแรงใจสร้างความเชื่อมั่นให้กลับมาอีกฟากฝั่งหนึ่งของห้องอัดหนุ่มใต้หัวใจแกร่งก็พร้อมลุยเต็มร้อย
มันเจ็บแปลบๆมันซ้ำไปถึงสวง ทั้งรักทั้งห่วงรู้ว่าเธอลวงต้องทำใจ ท่อนเดียวนะ พี่ว่ารวมๆแล้วปอน่าจะโอเคแล้วล่ะจะเหลือแค่ ใช่เธอใช่ไหมคนดีงั้นเดี๋ยวปอลองซ้อมดูแล้วเข้าอัดจริงแล้วกัน สู้ๆไว้สู้ๆ
บรรยากาศและการเพลงของผมเนี่ยผมว่าผมทำการบ้านมาค่อนข้างแน่นพอสมควรนะฮะผมก็มั่นใจในประมาณนึงแล้วล่ะแต่ในเทคแรกอาจจะมีเกร็งๆอยู่บ้างแต่ว่าพอได้วอร์มเสียงพอเสียงเริ่มเข้าที่แล้วก็อารมณ์เข้าที่ปุ๊บเนี่ยผมก็ไปได้ยาวเลยนะครับ
มันหมดไปแล้วไม่เหลืออีกแล้วใช่ไหม ความคิดถึงและความห่วงใยให้ไปกับใครสักคน
บรรยากาศเก่าที่ผ่านมากลับมาสร้างแรงผลักดันให้อีกครั้งสุดท้ายหัวใจลูกทุ่งของหนุ่มใต้ก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างลงตัว หลังปลดแอกจากอารมณ์พ่อจันก็พร้อมเข้าห้องอัดอีกครั้ง
นะครับ แกไป
พี่ปิ๊กช้าไปนิดนึง คำว่าไม่ไม่มา
ไม่มา
ใช่ ขอฟังแป๊บนึงค่ะ
ว่า นะครับ แกไป
ทำไมครับ
เยี่ยมละเยี่ยมละเยี่ยม
เมื่อกี้ถูกเลยแต่ไม่คำว่าไม่ไม่มา
เดี๋ยวขอโทษเก็บ track เมื่อกี้ไว้แล้ว play พร้อม track เมื่อกี้เขาจะได้รู้ว่านั่นคือ
ลองดูลองดู
นะครับ แกไป
ไม่มา
ไม่ผิดใช่ไหม
อีกทีนะครับเข้าถูกหมดเลยไม่มาช้า
พี่ปิ๊กโฟกัสเฉพาะแค่ขับนะไม่ผิดนะครับแกไปให้ไม่ผิดใช่ไหมแก่เกินแค่นี้เองเอาแค่นี้พอ
ผิดนะครับ แกไป ไม่ผิดใช่ไหม แกเกิน
ไม่ตรง ถูกหมดเลยแต่ว่าไม่ตรงไม่ช้าไปหน่อย อีกทีครับ
คนที่ไม่เคยเข้าห้องอัดเนี่ยเครียดพยายามอยากจะให้คลายความกดดันคลายอาการเกร็งถึงขนาดว่ามายืนเต้นอยู่หน้าพี่ปิ๊กให้พี่ปิ๊กหัวเราะให้ได้เกิดมาก็ไม่เคยคุมร้องก็ต้องมาเต้นให้นักร้องดูเต้นให้เขารู้สึกว่าเขาผ่อนคลายแล้วก็มันจะมีคำบางคำที่รู้สึกว่าเออยิ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อีกนะครับ แก่ไป
มันโอเคเลยมันโอเคเลย
บทสรุปของความพยายามบวกกำลังใจที่เต็มเปี่ยมเรื่องที่ยากของพ่อจันก็ผ่านพ้นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในตอนต่อไปปัญหาของครีเอทีฟสุดจ๋อยกับการเคี่ยวเข็นที่สุดหิน
ความรู้สึกที่เราสองไม่เข้าใจ
F F คำว่าเราอะแล้วพี่ไม่รู้สึกพี่ต้องขนลุก ไม่งั้นพี่ไม่คุม
และเมื่อเจมส์จิยังไม่พอใจกับเสียงตัวเอง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
มันยังเหมือนกับ ไม่ใช่เพลงของผมเอง
เอาไงดีล่ะ
อัดใหม่ได้ไหมครับ
ร่วมลุ้นและให้กำลังใจไปกับพวกเขาได้ใน SYSTEMA Playing Forward เรื่องดีๆที่อยากให้แชร์แล้วเพื่อแผ่มาทำบุญกัน
รู้ไหมว่าผมว่ามันจะน่าดูตอนนี้ตอนผมนี่แหละโชว์นี้
ยากมาก